ให้ผมดูเขาวอร์มนะฮะ ถือไว้
ช่วยช่วยช่วย มาหันรถมันนี่ตกมันทีนี้
อ๋อวันนี้หรอก แก
มันเกี่ยวเงินมา
เอาเงินไปเอาเงินเอาเงินอยู่จาก
โอ้ เจ้าน้องค่ายสิ เขาเขาได้เขาได้ทุกวัน
ไปบุญละย่ำเตียกันสบายใจ
ไม่ได้มาถามเตีย
ไปบอกเขาบอกว่าสาสาสา
กินข้าวหนีข้าวหนี
ผมไม่ได้กลับมา
สวัสดีแฟนเพจทุกท่านครับนะฮะ นะครับไม้กระดานต่อสามหนึ่งนะครับ นะครับ ฝั่งทางนู้นเสียยันนะครับสุริยันมิวสิกนะครับ ต่อสามหนึ่งครับต่อเจ้าจีนอุดรนะครับเจ้าบอสทบแล้วก็เจ้าเตยนะครับ
เขาให้ถ่ายถ่ายได้ใช่ไหม
เตยธีรวัฒน์ครับ
เขาไม่เก็บเหรอ
เสียทุยสวัสดีครับ
พูดใหม่พูดใหม่
เจ้า
ให้ให้ถ่ายถ่ายฟรีป่ะเนี่ย
ถ่ายฟรีครับ
ให้ผมมาเก็บคนละหกสิบ อันละหกสิบอันละหกสิบ
แต่ตำรวจที่เขาแกล้งมาน่ะพี่
เขาแกล้งมาผมต้องไปเคลียร์
ไปเคลียร์ไปเคลียร์
ไปเคลียร์เมื่อกี้ตำรวจลงผมต้องเก็บเนี่ยไปเคลียร์
เสียทุยฮะนี่นะครับ เตยธีรวัฒน์ครับนะครับฝั่งทางนี้นะครับตัวเตะนะฮะ ยืนคู่กับเจ้าจีนอุดรนะครับสโมสรตำรวจนะฮะแล้วก็เจ้าบอสทบนะครับ เจอกับ สายเถื่อนอย่าง เสียยันนะฮะสุริยันมิวสิกนะครับเสียยันไม้กระดานครับ สุริยันขอนแก่นครับใช้ไม้กระดานนะครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับ มาดูเกมเสิร์ฟของเจ้าบอสทบ บอสตัดหน้าซ้ายโอ้โห ลุกออกครับ โอ้ลูกนี้มันแรงเกินนะฮะ แต่ในเกมเตะของเจ้าบอสนี่ไม่ธรรมดานะครับ นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ศูนย์ต่อศูนย์โอ้โห เติมลูกนี้ครับ โอ้ แรงมากครับนะครับแต่เช็คเส้นได้ดีจริงๆฮะ นะครับ เช็คเส้นได้ดีมากนะครับเสียยันนะ เสิร์ฟมานะครับ หาที่ลง ได้หรือไม่นะเสียยันนะครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับ มาดูเกมเสิร์ฟของเจ้าบอสทบครับบอสเสิร์ฟไปโอ้โหเสิร์ฟดีฮะยังอยู่สองป๊อกเลยนะฮะ อืมเกมทำของเสียยันครับ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ โอ้โหกระดานสองป๊อกนะฮะแรงนะฮะ ดูเกมเสิร์ฟของเจ้า โอ้ยเสิร์ฟยอดโอ้ยจีนอุดรโอ้โห นะครับ คือ จังหวะ เสิร์ฟลูกนี้ไม่แรงนะฮะ แต่เจ้าจีนอุดรนะครับเข้าไปมันกักกันนะฮะ เป็นแต้มของเสีย สุริยันแหละครับ นะฮะ โอ้โหนะครับ คู่นี้ครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ เสียยันโอ้โหเสิร์ฟครับ โอ้โห โอ้โหเสียยันนะ โอ้เจ้าบอสครับ ต้องยอมนะฮะ ยอมเลยครับเจ้าบอส แรงมากฮะ มันผิดธรรมชาติครับ
พร้อม
ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งแชร์นะฮะเป็นกำลังใจให้กับแอดมินครับ หนึ่งสองต่อศูนย์โอ้โหเสิร์ฟแรงมากครับยังอยู่ครับเจ้าบอสยินโยนอนยกเข้าไปเตยธีรวัตรโอ้โหเจ้าเตยฮะ โอ้โหเตะสวยมากครับเจ้าเตยธีรวัตรครับ ขอให้ลูกโด่เข้าไว้ฮะเจ้าเตยนะครับไม่เหลือนะครับ โอ้โหสุดยอดนะฮะเกมเตะ ของเจ้าเตยธีรวัตรนะฮะ
เออกองเชียร์ไทยออกนอกเส้นด้วยนะครับมันมองไม่เห็น
โอ้โหนะครับศูนย์
โอเค ศูนย์สอง
ศูนย์ต่อสองครับเกมเสิร์ฟของเจ้าบอสทบเสิร์ฟหน้าโอ้โหหน้าซ้ายยังอยู่ฮะสองป๊อกโอ้โห
ดี
ลูกดีครับ
เดี๋ยวจบ
เจ้าจีนอุดรนะฮะ ต้องบอกว่าลูกนี้เสียยันแก้ไขได้ดีนะครับ แทงหลังครับแทงหลังได้ดีจริงๆฮะเสียยัน
พร้อม
นะครับ
สองศูนย์
สองต่อศูนย์ครับว่าไงลูกนี้ปักเขาให้โอ้ยนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ ภาพเสียงชัดเจนไหมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
พร้อม
ขอขอบคุณสำหรับทุก user นะฮะเราอยู่กันที่หนองบัวครับขอนแก่นนะฮะ
ศูนย์สอง
ศูนย์ต่อสองครับถ้าใครอยากดูต้นฟุกสารคามต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเพจเอ็มมินิชาโปรักตะกร้อนะครับ โอ้โหไม่ข้ามเขาจะวัทวโอ้โห สุดจริงๆนะแต่ว่ามันไม่ข้ามครับน้ำหนักมันขาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ ป๋าโยฮะแล้วก็
สองศูนย์
เพียบเลยครับแต่ก็เข้าเส้นนะแล้วก็แอดมินเจ็ดโอ้โหลูกนี้ แม่ หนักจริงๆฮะเสียยันนะ กดหายกดหายเลยครับตอนนี้ครับเสิร์ฟเป็นว่าเล่นนะ
ศูนย์
สามต่อศูนย์ครับปักเข้าให้โอ้โห สุดยอดครับ นะครับ โอ้โห ตะกร้อนี่
คอมเมนต์มาท่านก็มาใหม่นะครับ
แตกหรือเปล่านะครับ
บอกครับโอนเงินมาพร้อมสิเล่นให้
ทักทายกันได้นะครับ
ได้เบิดครับสำหรับผมพี่น้องเอา
แอดมินใจดีฮะ
ผมจริงนะครับ
ศูนย์ต่อสามครับ ดูเกมเสิร์ฟของเจ้าบอสทบครับฝากแชร์กันด้วยนะครับ ศูนย์ต่อสาม
เรียนไทยเมือง
เจ้าบอสทบ อดีตนักนักเรียนไทยป้าเก่าให้โอ้โห
ดีเสือก็ดีได้ครับส่วนนี้
โอ้นะครับ ใครจะไปรับนะครับนะครับ เจมทำของเสียยันนี่
นี่นะครับ
แรงหนักแรงฮะ
ความรอยเอ็ด
หนักแรงนะครับโอ้โหสุดยอดฮะ
ขอให้ท่านมั่งมีสีสุข
อือหือ
รวยยิ่งขึ้นไปสุขภาพแข็งแรงนะครับปีเดือนนี้เป็นวันเกิดก็เดือนที่แล้ววันเกิดของท่านด้วยนะครับ อวยพรเรียบร้อยแล้วนะครับ
สามศูนย์
สามต่อศูนย์ครับ
การเสิร์ฟ
เสียยันโอ้โหเจ้าจีนอุดร เจอแต่ไม้แบตฮะ เจอแต่ไม้แบตมาเจอไม้กระดานเข้าไปแข็งโป๊กฮะ ไม่อยู่ฮะหนักจริงๆฮะ
ไก่ดังไก่กึ่งนะครับ
สี่ต่อศูนย์แล้วครับเสียยัน ไม่ อ่อนช้อยนะเสียยันนะครับเก็บทุกแมตช์นะฮะสวัสดีครับแอดมินรูปหล่อครับขอบคุณมากครับนะครับ ขอบคุณมากครับ
ไข่ พี่ฟาร์มร้อยเอ็ด
โอ้ไม่ข้ามครับ
ใครอยากหนาใสหนาเด้งนะครับ
สวัสดีพี่ยงนาโพนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะ
ไว้หนาขาว
ภาพเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับ
เก้าสิบเก้าบาทนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวนี้ลดราคา
โอ้นะครับ
เอาใจพี่น้องนะครับ
คนเยอะมากครับวันนี้นะครับ
ถักมาได้
ศูนย์สี่
ศูนย์ต่อสี่ครับเอาเลยครับเจ้ากินอุดรบอกว่าเจ้าอ้วนเอาแต้มไหมไม่ได้ฮะ
มาครับลูกเสือ
สนามที่ไหนครับแอดอยู่ที่หนองบัวนะครับ หนองบัวขอนแก่นใช่ไหม
ดำร่องเข้า
นะครับ
ดำ
สนามคุณเลวัฒน์นะครับ
สี่ศูนย์
สี่ต่อศูนย์ครับ
สี่ศูนย์
สี่ต่อศูนย์ เกมเสิร์ฟของเสียยันป้าเข้าให้โอ้โหไม่ข้ามครับ แหม เจ้าทุกแต้มเลยฮะเสียยันนะครับ โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆฮะ
มาเมืองพี่น้องมาเมือง
ยัดอย่างเดียวเลยครับ
ศูนย์สี่
ศูนย์ต่อสี่ครับ
สี่เอา
เกมเสิร์ฟของเจ้าบอสทบ ป้าเก่าโอ้โหง่ายเหลือเกินโอ้ คือต้องบอกว่านะครับ หนักจริงฮะ เกมทำ ลูกที่สองนะครับ คือสองบล็อกครับ ครับ
สี่ศูนย์
สี่ต่อศูนย์ครับ เอฟ ซี บะขามครับเอาเลยครับ เอฟ ซี บะขามยกเข้าไปเตยป้าเก่าให้โอ้ยเจ้าเตย อืมเจ้าเตยนี่เป็นคนที่เตะสวยมากครับนะครับเบอร์ห้าเสื้อสีส้มนะครับ ชิงเงินรางวัลก็
บ่แน่นะครับผม
หมื่นขึ้นนะฮะคู่นี้นะครับ
อาจจะขึ้นก็ได้ครับมองหัน
รวมนอกในนะครับ น่าจะอยู่กันที่
สวัสดีน้องโจ้สวัสดีนะครับพี่น้องทางอำเภอพะยืนนะครับ
สามหมื่นบาทนะฮะ คู่นี้
อยากซื้อตะกร้อกับปลาทักมาเด้อร้อยห้าสิบบาทตะกร้อนิยมไทยนะครับ ศูนย์ ปีทุกลูกสี่สิบแถมหนึ่ง
ศูนย์ต่อสี่นะครับ
ศูนย์สี่ศูนย์สี่
ดูเกมเสิร์ฟของเจ้าบอสทบครับ
ศูนย์สี่ศูนย์สี่ศูนย์สี่
บอสทบ
มึงมาวัดมึงมาวัด
แต้มตีไข่แตกไหมโอ้
โอ้โห
มาแล้วฮะ เกมเสิร์ฟของเจ้าบอสทบครับ เสิร์ฟลูกนี้นะฮะยัดหัวเน็ตนะฮะพุทธส่งคนตกแรงมากครับแอดโอ้โห
แม็กเงินล้านนะครับ
สวัสดีพี่ชายครับนะครับ
ก็ ที่ตามได้ที่เพจของผมนะครับ
ฝากแชร์ด้วยนะครับพี่
ที่ไป สร้างสีสันน้องเก่งน้องบอลน้อยน้องฟุก
โอ้โห หนึ่งต่อสี่ครับตีไข่แตกแล้วเจาะไข่แดงแล้วร้อยแล้วตรงนี้โอ้ว่าไงป้าเข้าให้
หลายคนนะครับอยากไป
คือต้องบอกว่าเกมรับเชียยันก็ดีนะครับ
ขึ้นบ้านใหม่ของเสียคนนะครับเสียคนคุณรักษานะครับ
นะครับไม่ใช่ว่า เอฟ ซี จาก
เพิ่นขึ้นบ้านใหม่หลังปีใหม่นะครับ
สวัสดีคุณบุญทาครับชัยยะ
มีตะกร้อ
เทศนะครับ
เตะเอเมืองนะครับที่เงินเกือบ
สวัสดีเอฟ ซี จากสปปลาวครับนะครับ
ล้านแล้วพี่น้องเอ้ย
คือในเกมเสิร์ฟของเจ้าบอสทบนี่ก็ไม่ใช่ว่าธรรมดานะครับ
รวมในงาน อีกคนหนึ่งนะครับ
แกเป็นคนที่เสิร์ฟดีนะแต่ว่าไม้กระดานอย่างเสียยันเกมรับดีมากครับสี่ต่อหนึ่งครับโอ้โหอยู่ครับ
รับรองว่ามีแต่ทีมชาติ แต่ก่อนเงินแสนนี่เลยครับเอาเปิดเครื่องยกทีมอุดรสองหัวครับ
แม่นิ่งเหลือเกินลูกนี้เตยธีรวัตรโอ้โห
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาละครับฝั่งสามคนก็ยังไม่ยอมนะฮะ
พจน์สวัสดีครับ
ฝากแชร์ด้วยฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน อย่าดูคนเดียวครับ
มาเมือง
ดูคนเดียวไม่ดีนะฮะ ฝนจะตกไหมครับยัด น่าจะไม่ตกนะครับขอนแก่นกับพุทธสงฆ์มันไกลกันนะ โอ้โห หนึ่งต่อสี่ครับ เกมเสิร์ฟของเจ้าบอสทบเสิร์ฟไปโอ้ยังอยู่ครับเสียยันป้าเก้าห้านะครับ
ว่าได้กินกระดาน
ไม่เหลือแล้วครับ นะครับสองปอกนะฮะ เอาละครับ ทั้งลีกทั้งนักเรียนไทยฮะจะเอาอยู่ไหมครับ
ก้อนกระดานยาวนะครับแบบนี้เบิ่งแล้ว
สำหรับไม้กระดานนะ
ว่าเจอที่
โอ้โหดีกีฝั่งทางนี้เพียบเลยฮะ
ตะกร้อเงินแสนนะครับซึ่ง
เจอกับไม้กระดานครับ
ตะกร้อเงินแสนพอผมนะครับ
โอ้โหสุดยอดฮะ
ทางเพจไม่ร่วมกัน
คู่นี้
น้อง เปิดพี่น้องเข้าเด้อครับ
สวัสดีครับ
ตะกร้อเงินแสนนะครับ
สี่ต่อหนึ่งว่าไงกินอุดรปีนิดนึงอ้าว
ยิน เตยเตะ
โอ้ยออกครับลูกนี้ ใส่สกอร์ให้กับ เชียร์ยันนะฮะ
ปีกาย
แหม นะครับแต้มนี้ไล่มาอีกแล้วนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับ โอ้โห เป็นสกอร์ที่
กระดานยากนะครับ
ห้าต่อหนึ่งนะครับ คือต้องบอกว่างาน งานหนักหรืองานหยาบนะของฝั่งสามคนนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเตยแล้วก็เจ้าจีนแล้วก็เจ้าบอสทบนะครับ หยาบแน่นอนครับงานนี้นะครับ
สยาม
นะครับ เอาละครับเข้าสนามเลยครับตอนนี้ครับเชียร์แล้วครับแอดขอบคุณมากครับพี่ชายนะฮะ เดี๋ยวจะไปเจอกันที่ป่าชาตินะครับ จัดให้ฮะ
ห้า หนึ่ง
ห้าต่อหนึ่งครับ เกมเสิร์ฟของเสียยันนะ คือต้องบอกว่าเสียยันนี่แต่ก็สายเถื่อนโดยตรงฮะของบึงแก่นนครครับ นี่แน่โอ้โหเรียบร้อยฮะ เป็นไง เป็นไงนะ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ หกต่อหนึ่งครับ เอาบอสเปิดปิ้นนิดนึงโอ้ยกินล้นมาเป็นแต้มหรือเปล่าป๊อกหนึ่งป๊อกสองเรียบร้อยนะ แหม ไม่รอดนะ ลงโทษให้เลยนะ เชียร์ยันนะครับ คือต้องบอกว่า เจมรับมันดีกว่าเท้าแน่นอนครับ นะไม้กระดานถ้าล้นไปไม่เหลือนะครับแน่นอนนะครับ เจ็ดต่อหนึ่งครับ ไปเลยครับหกช่วงตัวแปดช่วงตัวแล้วครับตอนนี้โอ้ เสียยันนะฮะ อืม แกทำเครื่องเสียงด้วยนะครับแล้วก็ฝาลำโพงนะฮะ วันนี้น่าจะได้ทำอีกหลายใบแล้วเสียยันนะครับ
แปดหนึ่ง
แปดต่อหนึ่งครับป้าเก่าให้โอ้ยเตยเปิดอยู่ฮะโอ้ยไม่เข้าใจกันนะ แม่เจ้าบอสเจ้าจีนครับ ต้องโวยกันนะฮะคู่นี้โอ้อะไรกันนะเจ้าเตยเปิดดีนะฮะเมื่อกี้เปิดดีมากนะครับ คือจังหวะนี้ต้องต้องเป็นเจ้าจีนนะฮะที่วิ่งเข้ามาแต่ไม่เข้าใจกันกับเจ้า บอสทวนะครับ โอ้โหนะครับยังจูนกันไม่ติดนะฮะฝั่งสามคนนะฮะยังดูขาดขาดกันเกินนะครับโอ้โหเสียยัน ฟาดเป็นว่าเล่นนะฮะเสียยัน ฟาดอยาก โอ้
หนึ่ง เก้า
หนึ่งต่อเก้าครับ ว่าไง แต้มสองมาไหม ป้าเข่าให้โอ้ยง่ายเหลือเกิน โอ้นะครับ คืองานหยาบเลยฮะตอนนี้งานยากเลยฮะ โอ้นะครับมาเลยครับ ฝั่งขอนแก่นแต้มเท่าไหร่ครับ
เก้าหนึ่ง
เก้าต่อหนึ่งครับ เก้าต่อหนึ่งอ้าวเรียบร้อยฮะ โอ้ โอ้นะครับ เสียยันนี่เสิร์ฟดีเหลือเกินฮะ วัดหัวเน็ตมั่งนะครับหยอดมั่งนะฮะ โอ้ทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับ
หนึ่ง
สิบต่อหนึ่งปักเข้าให้กินยังอยู่ยกเข้าไปเตย ปักโอ้โหเรียบร้อยนะครับ คือดูจังหวะนี้นะครับ โอ้โหนะครับมันจริงๆนะครับ
พร้อม
อือหือ
หนึ่ง
โอ้นะครับหนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อสิบ มาไหมแต้มสองง่ายเหลือเกินป้าเข่าให้โอ้โห แม่เล่นง่ายๆเลยฮะ โอ้นะครับ คือง่ายมากฮะ นะครับมันผิดวิสัยของเท้านะครับคือการใช้ไม้กระทบนะครับมันมันหนักกว่าเท้าแน่นอนครับ ป้าเข่าให้โอ้ยไปไหนครับเจ้าบอส โอ้ แอดมินเจมรับแต่ไม้เทนนิสใช่ไหม รับแต่ไม้เทนนิสใช่ไหม เวลาเวลาตีมาไงเจอไม้กระดานเข้าไปปักเข้าให้นะ โอ้หนักเหลือเกินนะสิบเอ็ดต่อหนึ่งครับ ยังไม่ได้ถึงคนละแต้มเลยครับ
ออก
ฝั่งสามคน โอ้ฝากแชร์ด้วยครับ
หนึ่ง สิบเอ็ด
หนึ่งต่อสิบเอ็ด บอตอบอปักเข้าไปอยู่ครับเสียยัน สาวโอ้ครับลูกนี้
ออก
แต้มสองมาแล้วฮะ
ได้แต้ม
โอ้ย มันเหลือเกินครับคู่นี้ โอ้เสียยันนะ มีไขว้หลังให้เห็นนะเสียยัน โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆฮะเสียยัน เอาเลยครับฝากแชร์ด้วยนะฮะ ทุก user นะครับ
พร้อมครับ สองสิบเอ็ด ออก สิบเอ็ดสอง
สิบเอ็ดต่อสองครับ โอ้ได้แค่สองนะ ฝั่งทั้งสามนะครับ ว่าไงครับจะได้คนละแต้มไหมนะต้องรอชมนะครับ เดี๋ยว ต้องรอชมแล้วครับ
สองสิบเอ็ด
สองต่อสิบเอ็ด
ได้แต้ม
โอ้มาแล้วครับ คนละแต้มแล้วครับ สามต่อสิบเอ็ดคนละแต้มแล้วครับ โอเคท่านมาเบิ้งไล่สดได้ เสียงหายครับแอด ชัดเจนไหมนะครับ ป้าเข้าให้ ว่าไงเตยระเบิดไปกินครับลูกนี้ โอ้โหภาพเสียงชัดเจนไหมครับ เสียงครับแอดเสียงเสียงโอเคฮะมึงกันนะ
สี่สิบเอ็ด
เอาสี่สิบเอ็ดเลยครับ เอาละฮะ ว่าไงจะทันไม่ทันอยู่กับลูกเสิร์ฟเจ้าบอสแล้วครับ ไม่ข้ามครับ รับยากนะฮะ
สิบเอ็ดสี่
สิบเอ็ดต่อสี่ ป้าเข้าให้โอ้หนักเหลือเกินนะฮะ ภาพเสียงชัดเจนหรือยังครับ ภาพเสียงเป็นไงชัดเจนไหมนะครับ
สิบสองสี่
โอ้โหเจมเลยครับ เกาหลีชัดเจนขอบคุณมากครับ โอ้โหนะครับเจมเลยครับ เสียยันนะไม้กระดานต่อสามหนึ่งชนะไปด้วยสกอร์สิบสามต่อสี่แต้มนะครับ